ม Sakura อัปเดตอีกแล้วจ้า ดูสิ โคตรน่ารักเลย เราชอบมากๆเลยอัปเดตครั้งเนี้ย คือแบบเราชอบจะไม่ไหวแล้ว ทุกคนรู้ไหมว่ามันอัปเดตอะไรอีกอะ นอกจากรถไฟรถอันเนี้ย แล้วมันจะอัปเดตอะไรอีกอะทุกคน ทุกคนรู้ปะ ถ้าทุกคนรู้ก็บอกเราหน่อยนะ ว่ามันอัปเดตอะไรอีก เรา เราไม่รู้จริงๆแต่เราแค่รู้ว่ามันอัปเดตแล้วอยู่เฉยๆ ช่วยบอกเราหน่อยนะ โอเค วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคน ไม่มีอะไร ก็พาแฟนไปขับรถเล่นอะไรก่อนก็ได้นะ โอเค พาไปแว้นสักกันรอบเดี๋ยว เป็นรถอันนี้ชอบอยู่นะ คนก็คือแบบชอบมาก เกมนี้ชอบที่สุดเลย มันอัปเดตอะไรอีกอะ คนเราทาสีรถได้ปะ เฮ้ย ทาได้เหรอ เฮ้ย จริงดิ โอ้โห ทุกคนโคตรเฟี้ยวฟ้าว โคตรเฟี้ยว ฉันไม่สร้างแล้วเจ้า ไปแว้นต่อเลย ทุกคนเราเจอรถที่พังไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ อึบ บึบ ชึบ ดูแว้นกลางเขานี่แหละ อุ้ย มันดี รถนี้ดีอย่างหนึ่งทุกคน ชนแล้วไม่เหมือนรถตำรวจอะ อืม ไปเลยทุกคน ว้าว โอ้ แฟนตาย โอเคเอาใหม่นะทุกคน ก็คือแบบเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ว้าว อีกตายอีกแล้ว โหทุกคน เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เราไม่ได้ทำ โอเค อีกแล้ว เดี๋ยวเราข้างหน้าเราไปตามหาผีพรมกัน เพราะมีคนคอมเมนต์บอกว่ามันมีผีพรมด้วย เราก็รู้แล้วนะทุกคน ว้าว อืม ดีนะดี ควันขึ้นเลยทุกคน ปะกลับไปที่บ้านเดิม ว้าว ว้าว โอ้ จะบาตาย โอ้ ตาย ตายอีกแล้ว ตายบ่อยอ่ะ เออ แต่เรามีห้าสิบชีวิต แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามีห้าสิบชีวิต โอ้ยอีกแล้วว่า คน จะไม่ไหวแล้วนะ โอ้ย เจ็บ โอเค ฮึบ บึ๊บ ฮึบ โอ้ย ทุกคน ถึงบ้านแล้ว ป่ะ ป่ะทุกคนไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ เออ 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 ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมากเลย เหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้ว โอ้โอ้ฉันคือตำรวจใหม่ เธอ เธอออกไป ฉันคือตำรวจใหม่ วันนี้ขอบายบายนะคะ มาเก็บตกอัปเดตเรียบร้อยแล้ว คือมาเก็บตกอัปเดตเสร็จแล้วนะทุกคน ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะ